เพราะมันมีจังหวะแบบนี้อยู่คุณผู้ชม
ถูกค่ะพูดคุยกันในช่วงนี้กับเทรนเนอร์อิ๋วค่ะอิ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณจอยคุณแนนนะคะ แล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เอา2 วันที่ผ่านมา
แหมก็
swing trade เขาคึกคักนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ swing trade เราจะคึกคักไหมเพราะว่า estimate ก็คือถ้านับจากที่เราบวกไป2วันนะติดลบในช่วง estimate 3จุดก็ดูเด็กๆจิ๊บจิ๊บ นี่วันนี้พูดได้ไงหลังจากที่2วันเราบวกไปแล้ว
ใช่
ใช่
นี่เลยค่ะ
นี่เราไปลุ้นในนี่แล้วลุ้น1,120แล้วตอนเนี้ยเราไปนี่แล้ว
<laughs> เอามาดูกันนะคะ
เราเราให้พี่นักลงทุนพิมพ์เข้ามาก็ได้ค่ะว่าวันนี้ SET จะบวกกี่จุด
<laughs>
โอเคค่ะก็อันนี้คือในแอปนะคะในหน้าแอปของ Financial Hero นะคะก็สามารถดูค่า estimate ได้นะคะตอนนี้ก็ตลาดยังไม่เปิดนะคะลบมาประมาณ3จุดนะคะก็อย่างที่ คุณจอยบอกนะคะว่าช่วงเนี้ยค่ะตลาดมันแบบ บวก2วันติดลบ1วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบมีความผันผวนนะคะเพราะฉะนั้น
อือหือ
กลยุทธ์ในการที่จะเทรดเก็งกำไรอะค่ะก็จะเป็นในเรื่องของ Swing Trade นะคะซึ่ง Swing Trade เนี่ยก็จะเป็นในโซนของที่ราคาเนี่ยเข้าใกล้มาในส่วนของแนวรับนะคะแนวรับที่มีนัยสำคัญนะคะแล้วแนวรับในที่นี้ก็คือเหมือนกับประมาณว่า
ค่ะ
มีคนส่วนใหญ่อะค่ะเห็นพ้องต้องกันว่าราคานี้นะคะเป็นราคาที่ถูกแล้วแล้วก็ซื้อด้วยกันนะคะแล้วก็ พอซื้อกันเยอะๆก็ทำให้ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นนะคะ
อือหือ
ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมือนกับมีโอกาสที่เราจะทำกำไรละกันนะคะแล้วก็หุ้น Swing Trade นะคะในแอป Financial Hero นะคะอันนี้ก็ จากในตัวแอปนะคะก็คือมาเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือจะอยู่ในหน้าสแกนข้างล่าง นะคะแล้วก็
อือหือ
ด้านบนจะเป็นของ Research นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเจอกับหัวข้อ Analysis เนี่ยแหละค่ะแล้วก็เลือกเป็น Swing Trade นะคะวันนี้เข้ามามี2 ตัวค่ะ
โอเค เมื่อ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก่อนเมื่อวานนี้แนนมา
ค่ะ
confirm ตัวหนึ่ง MTC อ่ะ
ตัวดีใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> กำไรไหมคะ
ดีเลยใช้ได้อยู่
<laughs>
แต่ว่าเนี่ยต้องไปทำการบ้านเพิ่มนะแต่
ได้ค่ะ
MTC นี่แบบพอดีมองไว้อยู่แล้วเออน่า
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าตลาดขึ้น
สนใจ อืม
ค่ะ
swing trade ทำกำไรเร็วมากเลย
ใช
ใช่ใช่
่
เพราะว่าอย่างเทรนเนอร์วิทย์ทำสถิติไว้3นาทีอิ๋วเดี๋ยวพี่จะ
ใช่ค่ะ
อืม
ดูวันนี้ว่าอิ๋วจะทำสถิติกี่นาที
เอาเป็นว่าตามตลาดนะคะเช้าวันนี้ก็คือตลาดปรับตัวลดลง
ตามตลาดตามตลาดเอามาดูกันวันนี้ 2ตัวมีอะไรบ้างคะ
เออ
ใช่ใช่ค่ะก็เป็น TLI กับ Tasco นะคะก็มีถ้าเลื่อนลงมาทางด้านขวานะคะก็จะมีเป็นแนวรับนะคะแล้วก็
อืม
บอกเป็นแนวต้านนะคะซึ่งแนวต้านของบางตัวเนี่ยก็จะให้ส่วนใหญ่อะค่ะก็จะให้เป็น2แนวต้านนะคะแล้วก็บางตัวก็จะมีเป็น3แนวต้านนะคะแล้วก็ถ้าเลื่อนมาอีกก็จะเจอเป็นจุด
อืม
stop loss นะคะ
อันนี้ดีพอเป็น 3แนวต้านปุ๊บแปลว่าเราต้องแบ่งขายถูกไหมหรือว่าเราสามารถที่จะขาย
ทีนี้นะคะ ใช่ ใช่
คือแต่จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะกำไรเท่าไหร่ถึงพอใจ
เป้า ถูกต้องค่ะ คือถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยค่ะมันไปชนที่แนวต้านแรก แล้วเราย่อย time frame ดูแล้วมันยังมีแรงซื้อขึ้นไป มันก็มีโอกาสที่จะไปชนแนวต้านที่2แล้วก็มีโอกาสไปชนแนวต้านที่3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราก็สามารถที่จะแบ่งขายเป็นช่วงๆก็ได้นะคะ
อืม
เอาเก็บกำได้กำไรแล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้ค่ะ
ได้เดี๋ยวเราไปไล่ดูแต่ละตัวกันนะคะ
ก็ ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่ละตัวนะคะก็ลองมาดูกันว่าด้วยความที่วันนี้ค่ะตลาดเนี่ยปรับตัวลดลงเพราะฉะนั้นก็คือหุ้นที่ติดใน swing trade เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่แบบโซนล่างๆก็คืออยู่ในแนวรับนะคะ ถ้าเป็นแนวรับเนี่ยตลาดปรับตัวลดลงวันนี้เราต้องดูว่าแนวรับเนี่ยมันรับอยู่ไหมนะคะก็เดี๋ยวอยู่ขอย้ายไปในส่วนของตัวโปรแกรมบน PC ละกันนะคะตัวแรกนะคะก็คือจะเป็นตัว Tasco นะคะ Tasco เนี่ย อันนี้คือเป็นกราฟ3ปีนะคะย้อนหลังประมาณ 3ปีเพราะฉะนั้นอิ๋วจะให้จุดที่มีนัยสำคัญก็คือจุดที่มันเริ่มมีการปรับตัวลดลงก็คือจะเป็นจุดนี้ค่ะแล้วก็คลิกนะคะคลิกเลือก
อืม อืม
ในส่วนของตัวช่วงของช่วงเวลาก่อนนะคะของกราฟก่อนนะคะแล้วก็คลิกมาทางด้านขวานะคะก็จะได้ตั้งแต่ช่วงของวันที่9เดือน5นะคะจนถึงปัจจุบัน
อืม
Tasco เนี่ยมันจะมีจุดอย่างหนึ่งที่ให้เราสังเกตนั่นก็คือแท่งเทียนของเมื่อวานเนี่ยค่ะเป็นแท่งเทียนลักษณะของเหมือนแบบเป็นค้อนนะคะ
อื
ก็คือเป็นเหมือน hammer กับตัวนะคะในส่วนของตรงนี้จะมีความหมายบอกว่าราคาในก่อนหน้านี้ค่ะมันมีการปรับตัวลดลงนะคะแล้วก็ในแท่งของเมื่อวานเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงไปจนถึง
ม
นี่เลยค่ะราคามันโลอยู่ที่ประมาณ 13.20 แต่สุดท้ายก็มี
อืม
ในส่วนของแรงซื้อกลับขึ้นมาปิดเทียบเท่ากับราคาไฮของเมื่อวานนะคะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ ทรงแท่งเทียนของเมื่อวานเนี่ยสวยเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูต่อกันในวันนี้ว่าจะรับอยู่ไหมในส่วนของราคาของเช้าวันนี้นะคะที่สำคัญเลยค่ะเราให้โปรแกรมช่วยบอกละกันนะคะว่าแท่งเทียนที่มันแบบขึ้นมาปิดจนเทียบเท่ากับราคาไฮของเมื่อวานเนี่ยมันอยู่ในโซนสำคัญหรือเปล่านะคะก็ double click ตรงตัวแท่งเทียนนะคะแล้วก็เลือกเป็นตัว volume by price เหมือนเดิมเลยนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็เป็น confirm เนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าคานที่ยาวที่สุดเนี่ยอยู่ทางด้านบนของตัวกราฟราคาปัจจุบันใช่ไหมคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามองมาเห็นทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมี
อืม
คานนะคะก็ไม่ได้ยาวมากแต่ว่าก็มองไปว่าคนส่วนใหญ่ก็มีการซื้อการขายกันสะสมมาอยู่ที่ประมาณ 11.8% นะคะถ้านับจาก
อืม
high ที่ ร่วงลงมานะคะจากวันที่9เดือน5เพราะฉะนั้นเราสามารถตีโซนตรงนี้ได้เลยค่ะนี่ก็วางกรอบไปได้เลยเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
จริงๆในส่วนของเมื่อวานเนี่ยถ้าเรา ใช้ตัวคาน Volume by Price เข้ามาช่วยวางแผนประกอบนะคะเราจะเห็นว่า วันก่อนหน้าเนี่ยค่ะราคาเนี่ยมัน low ไปถึงประมาณ12 13.20 ใช่ไหมคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับแล้วก็ดีดกลับเข้ามาจนเข้ามาอยู่ในโซนของแนวรับสำคัญในส่วนของตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันต่อว่าในเช้าของวันนี้แนวรับนี้จะรับอยู่ไหมนะคะ
อืม อ่าฮะ
ใช่
ดู volume by price เนี่ยสามารถดูได้แบบกดง่ายๆนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นตัวที่
จริงๆมัน ก็
Finansia Hero แนะนำให้ใช้ตลอดนะเราดูแนวต้านก็คือเอาง่ายๆคือดูจากคานตอนนี้ที่ยาว
อืม
ใช่
ที่สุดนะคะ
ใช
แต่เมื่อกี้อิ๋วบอกว่าลงมาดูที่คานด้านล่างที่ใกล้กับราคาปัจจุบันนี้ด้วยเหมือนกันมันมีนัยยะเหมือนกันใช่ไหมคะ
่ อืม ใช่ ใช่ๆตรงนี้ก็มีนัยยะเหมือนกันเพราะว่ามันมีการปริมาณการซื้อขายสะสมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะด้วยความที่แท่งเทียน hammer เนี่ยค่ะมันเกิดเมื่อวานแล้วก็เข้ามามีแรงซื้อกลับเข้ามาจนอยู่ในโซนที่ถือว่ามีนัยสำคัญประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าแรงเนี้ยมันจะยังอยู่ในกรอบของโซนราคานี้อยู่หรือเปล่านะคะก็คือตีกรอบตรงนี้
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่หลุดก็ถือว่าแข็งแกร่งนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ estimate ตอนนี้เริ่มลดเริ่มติดลบเริ่มลดลงแล้วนะคะก็ต้องมารอลุ้นกันต่อว่าเปิดเนี่ยจะบวกหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นในส่วนของแนวรับเนี่ยเราได้แล้วแล้วแนวต้านล่ะคะแนวต้านก็คืออยู่ในโซนของด้านบนนะคะก็คือคานที่ยาวที่สุดซึ่งถามว่าเป็นโซนที่มีนัยสำคัญประมาณนึงเพราะว่ามีปริมาณการซื้อขายสะสมเลยเยอะเลยนะคะจาก
อืม
100% เนี่ยก็มีการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 22.2% นี่ตรงนี้เลยคือทุกแท่งของคาน
อืม
Volume by Price อะค่ะจะบอกปริมาณการซื้อขายสะสมทั้งหมดเลยนะคะว่า
อือฮึ
ช่วงราคานี้มีการซื้อขายสะสมกันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกันในส่วนของ
ค่ะ
100% นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งคานที่ยาวที่สุดก็จะบอกในส่วนของราคาให้ด้วยนะคะว่าอยู่ช่วงราคาไหนค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เอาไปวางแผนต่อได้
โอเค ได้ถ้าอยากรู้ว่า Tasco ทำอะไรทำธุรกิจอะไรทำยังไงนะคะ
ง่ายสุดเลยค่ะก็เดี๋ยวขอย้อนกลับมาในแอปพลิเคชันนะคะแตะไปที่ชื่อหุ้นนะคะแล้วก็ไปที่
อืม
quote นะคะจะลิงก์ไปยังหน้า
อืม
quote ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าธุรกิจของ Tasco เนี่ยทำอะไรให้ไปเลือกที่ Company Info ค่ะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างจะเป็น
อืม
Business นะคะก็คือเป็นรายละเอียดข้อมูลของหุ้น Tasco กด More ได้เลยนะคะ
อื
Tasco ก็จะเป็น
ม
ผู้นำในการผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางมะตอยนะคะ
อ๋อ
ก็ตอนแรกก็เอ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่าน้ำทิพโก้หรือเปล่าอ่ะอาจจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นก็ก่อนที่เราจะลงทุนก็มาเช็คนิดนึงนะคะว่าหุ้นที่เราจะไปลงทุนเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรจากในตัวมือถือก็ได้เช่นกัน
ใช่แอบงงเหมือนกัน โอเคค่ะอ่ะก็อาจจะลิงก์ไปในหัวว่าเอ๊ะจัดซื้อจัดจ้างเป็นยังไงบ้างแล้วนะเขาได้รับงานอะไรมาบ้างอ่ะต่อเนื่องไปในหัวนะ
ค่ะ อ่า
ใช่ใช่ใช่
คำถามคือ
อืม
Tasco แนวรับไปอยู่ที่ 13บาท50ได้ของไปแล้วตอนนี้อยู่ที่14บาท13บาท40 stop loss อยู่ที่เท่าไหร่คะ
Stop loss นะคะ ในหน้าแอปนะคะถ้าเกิดว่าย้ายกลับมาที่หน้าสแกนนะคะแล้วก็จะยังอยู่ในหน้าของ Research หน้าเดิมที่เราค้างไว้อยู่เนาะ
อืม ค่ะ
Stop loss ของ Tasco จะอยู่ที่นี่เลยค่ะ3 ช่องนะคะ
13.2 อ่า
13.20 คือจริงๆ
คุณผู้ชม
ถ้าเราสังเกตใน swing trade อะค่ะ ส่วนใหญ่ stop loss เนี่ยจะเป็น 3 ช่องนับจากราคาที่เป็น
อ่า
support
โอเค
นะคะ
อันนี้ก็จะง่ายหน่อยก็ง่ายหน่อยเพื่อให้ RR มันคุ้มเนอะเพราะว่าต้านแรกอยู่ที่
ใช่ใช่ ง่าย
13.9 อันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาที่เราซื้อกดซื้อไปแล้วแล้วมันแมทช์ปุ๊บอะเราจะไปดูก่อนเลยว่าต้านเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อือหือ
เพราะเราจะคำนวณในหัวว่าเราจะกำไรเท่าไหร่ถูกปะ แต่ว่าเราลืมดูไปว่าเราต้อง stop loss เท่าไหร่นะคะอันนี้บอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าถ้าเวลาที่เราเคาะซื้อไปเสร็จแล้วแล้วมันแมทช์ค่ะคุณผู้ชมดู stop loss คู่ไปด้วย
โอเค
เพราะว่าตลาดมันค่อนข้างผันผวนนะคะ
นี่จะมีแนวแบบระมัดระวังส่วนแนวเนี่ยก็คือเป็นแนวสายซิ่งใช่ไหมคะคือวันที่24ถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเทปรายการนะ24จำได้ว่ามันจะมี
ลุยไปเลย
swing trade ตัวนึงเป็น True ด้วยคู่กับคอมเซเว่นถ้าจำไม่ผิดแล้วเราคุยกันว่าถ้าเป็นพี่จอยจะเข้าไหมถ้าเป็นแนนจะเข้าไหมจำได้เปล่า
อ่า
วันนั้นเป็น True แล้วมันอยู่ที่ประมาณ10บาท70มั้ง
อืม
ก็วันนี้ช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงโอกาสของคนสายซิ่งเหมือนแนนพี่จอย
เห็นไหมเห็นไหม
ลองกด View History สิคะเนี่ยมันจะมี น่าจะเป็น True นะวันที่24เดือน
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเสน่ห์
8 ล่างคอมเซเว่นอ่ะ
อ๋อ True ใช่ไหมคะ
ของตลาดหุ้นนะคะคุณผู้ชมขึ้นอยู่กับความเสี่ยงอยากจะพูดอยู่ประจำเลยว่าขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่เรารับได้นะ
ช่วงนี้น่าสนใจนะ เห็นป่ะ
เพราะบางทีอะ สายวัยสายวัยรุ่นเนี่ยเขาจะแบบตัดสินใจไวเคาะไวออกไวสายวัยเก่านี่คือแบบกว่าจะคิดคือพิน4ตัวยังจำไม่ค่อยจะได้เลยเพราะฉะนั้นช้านิดนึง <laughs> ช้านิดนึง
แต่ดีนะก็ประกอบการตัดสินใจค่ะจริงๆวิธีการในการลงทุนเนี่ยดูนักลงทุนนักเทรดที่เราพามาแต่ละท่านก็มีวิธีที่แบบแตกต่างกันบางคนต้องรอ confirm ก่อนบางคนก็จะแบบ
อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าเอ้ยเขามีจังหวะจากคนของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมขอ TLI อีกตัวหนึ่งอิ๋ว
TLI
ค่ะ
ได้ค่ะก็ TLI นะคะจริงๆก็คือดูข้อมูลจากในตัวแอปนะคะว่าให้แนวรับแนวต้านแล้วก็ stop loss ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแนวรับของ TLI เนี่ยมันมีโซนนัยสำคัญหรือเปล่านะคะอันนี้ขอย้อนกลับมา
ที่ 9.85 บาท
ค่ะย้อนกลับมาในตัวโปรแกรมเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
นี่เลยนะคะจริงๆในส่วนของจุดนะคะที่เราให้กลางมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะเราจะเลือกจุดที่มันมีนัยสำคัญนะคะก็คืออาจจะเป็นจุดที่ราคาเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลดลงมานะคะซึ่งในที่นี้ค่ะเราสามารถเลือกตรงช่วงเวลาของกราฟได้เลยนะคะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นว่าโอ้ขาที่ยาวที่สุดนี้อยู่ด้านบนเลยนะคะแต่ราคาเนี่ยอยู่ด้านล่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมองย้อนกลับมาทางด้านซ้ายนิดนึงว่า ในส่วนของทางด้านซ้ายเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายสะสมเนี่ยอยู่ตรงโซนไหนบ้างนะคะซึ่งถ้าเห็นนะคะราคาเนี่ยมันก็อยู่ในกรอบของตัวนี้เลยนะคะตรงนี้เลยนี่
อืม
นะคะคือถ้าเกิดว่าเราดูในช่วงของ10บล็อกแล้วแบบว่าอาจจะเห็นนัยสำคัญที่เอ๊ะมัน มันไม่ได้เห็นโซนราคาขนาดนั้นเราอาจจะปรับบล็อกให้มันย่อยก็ได้นะคะโดย double click ตรงตัวแท่งเทียนแล้วก็ปรับตรงprice box ตรงนี้ค่ะจาก 10 เป็น 20 เราจะเห็นโซนราคาที่มันมีนัยสำคัญมากยิ่งขึ้นนะคะแต่อันนี้ก็ประมาณกันนะคะก็ปรับได้ประมาณ 10 หรือว่า 15 หรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะคะซึ่งสามารถดูได้และที่สำคัญคือในส่วนของ volume by price เนี่ยเราก็สามารถย่อย time frame นะคะไม่ว่าจะเป็น time frame 60 นาทีนะคะเราก็ใส่ volume by price เข้าไปดูหาจังหวะก็ได้เช่นกันนะคะ อย่างตัวนี้ราคาก็อยู่ในโซนที่มีนัยสำคัญเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อนะคะว่าสามารถที่จะ
อืม
ขึ้นมายืนเหนือ ราคาหรือว่าแนวรับที่มีนัยสำคัญได้ไหมนะคะ
ค่ะ ตัวของแนวรับแนวต้านของ Swing Trade จะเริ่มเห็นตอนกี่โมงคะอิ๋ว
ในตัวแอปพลิเคชันนะคะถ้าอยู่ในแอปพลิเคชันจะเริ่มเห็นประมาณ9โมง9โมง20ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะมีเวลาในการทำการบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างตัว TLI เองเนี่ยลงไป 9.85 บาท ตามแนวรับที่ให้ไว้แป๊บเดียว
อืม
ถ้าไม่ได้คีย์ออเดอร์ไว้ล่วงหน้าตอนนี้ก็นั่งดูไปก่อนนะอย่าเพิ่งแบบว่าเคาะขวาเคาะขวาตามไปนะคะ
นั่งดู ใช่ใช่ใจเย็นๆค่ะ
อันนี้เราฝากไว้ด้วยเพราะว่าเราจะใช้
โอเค
swing trade กันไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างในตลาดหุ้นที่ทำให้เราต้องมีการเปลี่ยนกลยุทธ์นะคะ
อืม
ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยเรียนกันไปในทุกๆวันกับ
ค่ะ
Finansia Hero นะคะ วันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์อิ๋วมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ